สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับสาวหมอนจ้ามื้อนี้ สาวหมอนสิพามากินตำบักหุ่ง ส้มตำ และมื้อนี้มีพี่คนหนึ่งเพิ่นมากินนำพี่ลุงจ้าพี่ลุง
จ้าสวัสดีจ้า
มากินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆปลาเผา เอาพี่ลุงกินโลด เชิญแซ่บเชิญแซ่บ
จ้าจ้าจ้า โอ้ยคักพัก
เพิ่นบ่เคยมาหาจักเทื่อก็เลยไปรับเพิ่นมากินข้าวนำ
พัก พักหลายพักหลายนี่ภูเขาผักจ้ะภูเขาผัก
ภูเขาผักแตงโมมีฮอดข้าวเหนียวทุเรียนพุ่นเด้อมื้อนี้พี่ลุง เอาตามสบายเจ้าเลย โอ้แดดฮ้อนแดดฮ้อนคัก มื้อนี้จัก
24 องศา
ฮ้อนเนาะ เบิ่งแหน่ใส่เสื้อก็ใส่เสื้อแดงคือกัน
บ่ได้นัดกันนะจ้า
<laughs> ใส่เสื้อก็ใส่เสื้อแดงคือกันครับ บ่แม่นนัดกันมาใจตรงกันคัก
เป็นไงปานนี้นี่โบ้ย
กินกินกินเจ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน พี่ลุงเพิ่นมาอยู่ใหม่
เขาก็ได้ปีกว่า
ก็จะได้ปีกว่า
ได้ไปใส่มาใส่ดอกไปต้องเรียนหนังสือ
เว้าเก่งหรอบ่ เว้าเก่งหรอบ่
บ่
ฮะ
พ่องูปลาปลาไปสละ
อืม
บ่ทันได้เก่งดอกผู้เฒ่ามาเนาะ
ไทยตัวเจ้ายัง เก่งได้ยังมาได้เนาะ
นี่ล่ะผู้เฒ่ามาอันมาอยู่เมืองนอก
อืม
มาอยู่ตอนเฒ่าบ่คือตอนหนุ่ม ไปเรียนหนังสือก็บ่ทันผู้เด็กน้อยเขาดอก
เป็นธรรมดาเนาะ
แป๊บเดียวเขาก็จำได้
เออ
เจ้าของว่าซั่น ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังจำบ่ได้อยู่
มาเด้อปลาเผา ปลานิ่นเผา ให้เบิ่งใกล้ๆเขาจะแซ่บครับพี่ลุง
อืม
ให้ลุงกินโลด ปลาเผาเฮ็ดเมี่ยงปลาเผาวันนี้เฮ็ดเมี่ยงปลาเผา ส้มตำ แตงโม ผักหลายๆ ผักบ้านเฮา โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ มาจ้ามากินนำกันจ้า แล้วเขาให้เรียนอีกจักปีพี่ลุง ให้เรียนไปเรื่อยๆบ่เจ้า
มีกำหนดเรียนอยู่3 ปี
<laughs> เจ้าจักปีแล้ว
ก็เลยปีเดียว
แต่ปีเดียวโอ้จักหน่อยก็สิเก่งติซั่นน่ะ
นั่นอีก2 ปี
เรียนอีก2 ปี ก็สิเก่งกว่าข้อยพู้นแหล้ว
บ่เก่งดอกผู้เฒ่าเรียนมันก็ลืม
ตอนนี้พี่ลุงอายุจักปีโทษเด้อถามอายุ
ตอนนี้58 ปีแล้ว
58โอ้ เก่งเนาะ
2 ปีเกษียณพอดี <laughs> ไปเรียนหนังสือเกษียณพอดี มีบ่ไปเรียนหนังสือเกษียณเนี่ย มีอยู่นอร์เวย์นี่ล่ะ เรียนหนังสือจนเกษียณ
เอาเกษียณแล้วก็ได้เงินเดือนได้บัด
เกษียณแล้วเงินเดือนบ่ได้เป็นงานเลย
แซ่บบ่พี่ลุง
แซ่บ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  หิวข้าวยังได้บุ
กินผัก กินผัก เบิ่งผักผักพงผักแพรวบ้านเฮา คือบ่เห็นหน้า ผักแพรวบ้านเฮา กินโลดพี่ลุงแซ่บๆบ่ได้มาคุมื้อดอก
อืม
มื้อนี้อากาศดีก็เลย ได้เอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำจ้า น้ำจิ้มแซ่บอยู่ข้อยตำเองเด้
แซ่บแซ่บ
เจ้าตำจั่งซี้อยู่บ่ปกติ
บ่
ตำจั่งใดก็จ้ะ
สูตรไป สูตรไปกระสูตรมัน
อืม เมี่ยงปลา เมี่ยงปลานิล อันนี้ข้อยตำแบบหวานๆเด้
ดี
เจ้าตำแบบซีฟู้ดบ่
บ่ เอาก็เปรี้ยวหวานที่กันน่ะ
อืม อืม
อืม
ผักแพรว
โอ้ยมาเด้อ
อืม
<laughs> กิน
เบิ่งผักสะระแหน่
<laughs>
<laughs> ผักสะระแหน่ฝรั่ง ใหญ่ครับ พี่ลุงปลาเขาขอดเกล็ดออกไหม
อืม
เพราะเขาใส่เกลือมันก็เลยอันนี้แหม มันบ่แม่นแบบอันข้อยนึกว่ามันบ่ได้ขอดเกล็ดเนาะ ก็สิมาเผาคือบ้านเฮาหั้นนะ ตำบักหุ่ง อืม
อืมเราผัก
ฮะ
ผักหอมเปรย์พุ่นน่ะหอมเปรย์ฝรั่ง <laughs> ยาวค่ะ
เจ้าเอาอันใหม่กว่าเด้อ
อืม
ข้อยสิไปปลูก
อืม
เจ้าสิปลูกอยู่
อิหยัง
เนี่ย
บ่
เอาไปปลูกต่อได้เดะนี่ เอาไปซ้ำลงแก้วน้ำพี่ลุง
อ๋อออกหากบ่
รากมันก็ออก
อืม
ปกติหมอนมาสิอั่นเอาทิ้งจักเทื่อเดะ
บ่
แต่ว่าก็ล้างอยู่ดอกก่อนกิน <laughs> แต่ว่าอันนี้เอาไว้ถ้าปลูก
อืม
โอ้แซ่บๆมาเด้อค่ะ กินวันอยู่บ้านเฮามื้อนี้วันเสาร์วันหยุด เสาร์อาทิตย์หยุดงาน
อันนี้นั่นมันเผ็ดนั่น
อือหือ
ขาวๆเนาะ
เมียนให้ได้น่ะ
หืม
ไทยเด้
อืม
กินข้าวไปนำไห้ไปนำ
ให้แล้ว
เจ้าเสียวยาน้ำแข็ง
บ่กินน้ำแข็ง
บอกเป็นหยัง
บ่กินซื่อๆ
รักษาสุขภาพ ก็พอกินให้มันร้อน
อัน คนบ่กินเผ็ด ตำหน่อยๆกับเผ็ด
เผ็ดอยู่บ่
โอ้ยเผ็ดแก้วน้ำกันนะมันร่วมกัน
อืม
<laughs> มันร่วมกันทั้งแก้ว
อืม อันซ่อนผักหลาย ไปหาเลาะกันมาจ้ามื้อนี้ก็เลย ได้มากินข้าวนำกัน
ไปรอไปหาสิไปเก็บผักเสียนมาสั่นหอดแต่บ่มี
เบื่อทุกคน
ตาลิตูน บัดไปได้ผักสนิมบัดที่นี่หอบซ่าหนึ่ง เอาพี่ใส่คือบ่าเฮ็ดตอนปลาแดก
หึ
บ่มี
มีดอกเจ้าตักเอาโลดนี่
มีใส่
ข้าง
มีแต่อีกระปู
เห็นอยู่บ่ มี หมอนใจอยู่หรือมันมุนบ่พี่ลุง ใจอยู่ได้
ปลาสิสีกปลาแดกให้พ่นเบิ่งนี่นะบ่เห็นเลยปลาแดก
หรือมันต้นหน่อยบ่
มันมุนแล้ว
ตำเละกัน
ปลาสิสีกปลาแดกตอนเป็นมามีปลาแดกปลากระดีว่าซั่น
โอ้คำใหญ่ๆ อืม
เล่นจ่อย
อืม หาให้
มุนแล้ว
หาปลาแดกให้บ่มีจ้อย
มันละเอียดไปนำกันเนาะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บแซ่บหิวไว้เนาะ
คืออยู่บ่ แซ่บกว่าของเจ้าตำอยู่บ่มันเจ้าตำแซ่บกว่า มื้อรุ่นสิได้ไปกินฝีมือ
แซ่บคนละแบบอันนี้แซ่บบ้านเฮาเนาะ แบบบ้านแหม
โอ้โห
ใส่ปลาแดกดิบ
อืม
มันก็สิแบบบ้าน
เอาเจ้าใส่ปลาแดกสุกก็บ่
กับปลาแดกต้มเด้
อืม
ปลาแดกนางฟ้าเด้ สุกบ่หั่น
อ๋อนี่ก็ปลาแดกมหาสารคามนี่
ก็ตัวก็ใส่ปลาแดกดิบใส่นำเด้
อืม ข้าวปุ้นเอียงหมูเส้นบักใหญ่หนึ่ง
ย่านฮอดตอนข้าวปุ้นแล้ว
พี่ลุงมาอยู่นอร์เวย์เป็นจั่งใดมักอยู่บ่นอร์เวย์พี่ลุง เจ้ามาอยู่นอร์เวย์เจ้าเป็นไงมักอยู่บ่นอร์เวย์
อืม มักเด้บรรยากาศเขาดี
เนาะ
บ้านเมืองเขาสะอาด
อืม
บัดนี้ลืมบ่ได้คิดฮอดบ้านแหม
อืมแม่นอยู่ดอกเนาะ
ขนาดมาอยู่ต่างถิ่นต่างไกล
อืม
ซื่อๆอยู่
อืม
เป็นนำทำเลบ่อนเราอยู่บ่ กับนำอากาศ นำหม้องอยู่
ก็สวยได้อยู่เลยเนาะ
เป็นนำ อืม เป็นนำสามี
อืม จ้า
เขาเฮ็ดอยู่กับเราแบบ มีความเป็นกันเองใจดี
สามีใจดีอยู่บ่พี่ลุง
เขาใจดีเขากันเองกับเรา
อืม จ้าดีอยู่ดอกเขาจ้ะ
เฮ็ดให้เราบ่หันคิดฮอดบ้านจ้อย
โชคดีนะเจ้าเนาะ
ถือผู้ใจดีบางคนเขาก็ว่าถือผู้บ่ใจดีก็ยากอยู่
แม่นอยู่ เป็นธรรมดา
อันนี้ใจดีครับ ว่ามันพระเวท เป็นคนสุนทรีเอาอกเอาใจคือหยังตัว
กินกันไปบอกกันไปเด้อจ้าเด้อ
พ่อใหญ่ อันนี้คุยกันไทยนอร์เวย์
คุยกัน <laughs> ถามสารทุกข์สุขดิบพี่ลุงเพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นได้มาอยู่นอร์เวย์ เจ้าเมื่อไทยจักเทื่อไป
ยัง
จักปีแล้วบ่ได้กลับ
แต่ว่า
หึ
ปีกว่า
อืม
มาติดโควิดเด้
ข้อยบ่ได้กลับช่วงโควิดซื่อๆนี่บ่เนาะ อืม
มาติดโควิดก็เลยบ่ได้กลับ
อืม
มันอยู่ได้ปีกว่าแล้ว
อืมบัก <laughs> ผักสะระแหน่ก็สิมางามแท้พวกเนี้ย ใบใหญ่คัก
ถ้าเจอสามีหรือฝรั่งใจดีแม่นมาเฒ่าก็เป็นตามาอยู่
อืม
ถ้าเจอบ่พูดบ่ใจดี
แม่น มามื้อเดียวก็อยากเมือ
อืม แม่น คิดฮอดบ้าน
เป็นกับดวงเนาะพี่ลุงเนาะ บุญพาวาสนาส่ง
มาก็เว้าภาษาบ่เป็น สื่อสารกันด้วยภาษากายและภาษา
อืม
นี่แหละ
ภาษาใจเนี่ยสำคัญ
ภาษาใจภาษากายเขาว่า ภาษาหยังในโลกที่คนใช้มากที่สุด
ภาษาหยังล่ะ
มาอันดับหนึ่ง
ภาษาใจ
พระเพิ่นว่าเด้
ภาษาหยัง
พระเพิ่นถามโยมแม่แม่บอกให้ฟังเนาะโยมแม่อยู่เมืองไทย
อืม
ฮู้บ่ภาษาหยังเป็นอันดับแรกของไทยของทั่วโลกเลยที่ใช้กันมากที่สุด
จ้ะ
ทั่วโลกว่าซั่น
จ้ะ
พวกแม่ออกไปก็พากันถามเนาะ ถามต่อไปกับบ่ถืกจักคน
ผักแพรว บ่ถือจักคนผักหยังใหม่เอ้ยอันภาษาหยังใหม่
<laughs> พักหยังล่ะพักแก้ว
ผักแพรว เบิ่งผักแพรวงามงาม ผักแพรวกินกับปลาเผา
อันนี้
เข้ากันแซ่บๆ
เพิ่นเลยเฉลยตอบบ่ถูกผู้ใดก็ว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาหยังก็ว่าไปเนาะ
อืม
พระเพิ่นเลยว่าเฉลย
จ้า
ภาษาที่คนใช้ทั่วโลก ที่สามารถการสื่อสารกันดีที่สุดก็คือภาษากาย
เออนาน
ภาษากาย แม่นแต่ว่าเฮาสิไปเอานั่นมาให้แหน่มือชี้ไปซี้ก็เข้าใจแม่นบ่
อืม
จั่งซั้นล่ะ เพิ่นว่า ภาษากาย
นั่น
มากับแฟนนี่ก็
ใช้ภาษากายก่อน
ฉันโอ้ยแต่ สิมาหากันแต่ทีแรก ฉันเว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นเด้
อืม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เว้าภาษาอังกฤษบ่เก่ง
บอกก่อนเลยมันเนาะ
บอกก่อนเลยฉันเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้
แม่น
เพิ่นก็ว่าฉันก็บ่เก่งภาษาอังกฤษเพิ่นว่าเอาเฮ็ดจั่งใดเราสิสื่อสารกันได้ตลกตลกเนี่ยคุยกันทางวิดีโอคอลนะ
เออ
ตอนอยู่เมืองไทย
จ้า
เฮ็ดจั่งใดเราสิสื่อสารกันได้จ้ะเพิ่นว่า เราใช้ภาษากายว่าซั่นเราว่า
<laughs> ก็แม่นจังเลยเนาะ
เราภาษากายกันก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม สามีหมอนก็บอกภาษาอังกฤษก็บ่ได้บ่เก่งคือกันเด้ สิเว้า take care สิกับ อัน take care take car เพิ่นว่า
อืม เอา กายกับกายตัวต่างกายซะกันลองเบิ่งหอม
<laughs> แล้วอยู่นำเพิ่นมาจักปีอะพี่ลุง อยู่นำเพิ่นมาจักปีอะ
ก็แต่งงานก็มาเลยปีกว่า
อ๋อ โอ้เจ้าได้มาไวเนาะ
อืม
ปกติหมอนถ้า ประมาณเกือบปีเพิ่นได้หมอนจั่งได้มาแต่งงานแล้วน่ะ
อ๋อตอนไปน่ะเราไปหาอยู่
อืม
ไปหาไปเที่ยวเราไปเที่ยวสองเทื่อ
อืม
เราไปไทย
อืม
สองเทื่อไปหา ไปเที่ยวแรก ไปหา ไปที่สอง วีซ่าหมดกลับมา
จ้ะ
ไปเที่ยว เที่ยวที่สอง พอไปเที่ยวที่สาม เพิ่นไปสามเที่ยวกันเนาะ เที่ยวแรกไปเห็นผู้สาว
อืม
แต่ก็กลับมาได้10กว่ามื้อ
อืม
โอ้ยสอง เพิ่นก็กลับ
อืม
ไปเที่ยวสองก็ได้ อยู่เป็นเดือนอยู่เด้
จ้ะ
แล้วเพิ่นก็กลับวีซ่าหมดเนาะ
อืมเอาปลาก่อน
พอไปเที่ยวสามนี่ไปแต่งงาน
อืม
นะ เรื่องของเรื่อง
ตกหลุมรัก ตกหลุมรัก ผู้สาวหลุง
ตกหลุมรักสาวไทยไปแล้ว
สาวไทยใจดี
ไปเห็น ผู้สาวไทยหาอีก10 ชาติก็บ่ได้เราเห็นได้ไปพ้อซ้ำ
แม่น ผู้สาวไทยใจดี
ไปพ้อสาวไทยผู้งามเป็นตัวถือใจตัว ไปเพิ่นก็ติดใจแต่ที่แรกพุ่นน่ะ
อืม
หลงแต่ที่แรกพุ่นน่ะ
น่ะ แค่ยิ้มออกเขาก็ลงแล้วเจ้านั่นน่ะรอยยิ้มเป็นเสน่ห์
มาส่งกับห้องไห้นำพุ่นแล้ว
เออนั่นๆๆๆ
ใหญ่ก็ได้ ให้
<chuckles>
วิดีโอคอลมาแต่เฮาอยู่เมืองไทยไห้นำอยู่ซั่นว่อนๆอยู่คิดฮอดเพิ่นว่า
อืม <chuckles>
แต่อยากมา
อืม ข้อยมักอยู่แถวนั้น
เพิ่นเราฮักเราคิดฮอดเลย
เป็นธรรมดาเนาะ
มาแล้ว ก็ใจดี
อืม จะเป็นคู่กันแล้วบ่แคล้วกันพี่ลุง
อืม
หมอนกับสามีก็ เจอมื้อเดียวแน่ เห็นรอยยิ้มเพิ่นก็โอ้ยพ่อใหญ่นี่เป็นตาใจดีคักเนี่ย
อืม
อืม แซ่บๆๆ
เอาซุมื้อนี้ใส่ภาษา กายกันอยู่
อืม
มันหูนะมันอ่านออกภาษากายซุมื้อนี้เฮาก็ เขากำลังสิต้องการเขาต้องการหยังเขาอยากได้หยังเฮาเบิ่งออกนะกับการสังเกต
อืม แม่น
การเรียนรู้การสังเกต
คน
ไม่ใช่ว่าจะสื่อสารมาด้วยภาษา
คนฮักกัน แบบ จั่งใดล่ะเขาเอิ้นหยังคนฮักกันมันสามารถที่แบบ
มันสื่อสารกันได้เนาะ
เออมันง่ายเนาะอืม
มันอ่านใจกันได้มันอ่านใจกันได้ว่าเออ สิเฮ็ดหยังสิ
จ้ะ
แต่ขนาดมัน เราหาอันนั้นแล้วว่าเราเฮ็ดเนาะเฮ็ดเวียกของเขาหาค้อนเนี่ยเราก็เอิ้นชื่อของเราน่ะเนาะ
อืม
เราก็ว่าเอ๊ะ
แค่เฮ็ดอันนี้มือเราก็จักแล้วเดะบัดนี้
บ่รู้จัก เออ บัดนี้ว่าเอาหาค้อนอ๋อแสดงคุณต้องการค้อนเขาก็รู้แล้ว
อืม
แต่ว่าเขาก็เอิ้นชื่อของเขานั่นน่ะเขารู้จัก
อืม
เดี๋ยวนี้ของเอาไปหาไปเพิ่นไปไว้หม้องใดมาถามแต่เฮาว่าเห็นบ่อันนั้นอันนี้ ทั้งที่เฮาก็เว้าภาษาบ่ได้ก็มาถามเฮานี่ล่ะ
เป็นธรรมดาอ๋อ
คุณเห็นบ่ ต้นอันต้นนี้ บัดนี้ทั้งเทื่อเฮาก็คิดบ่ออกว่ามันอีหยังเพิ่นก็ใช้ภาษาของเพิ่นน่ะล่ะ
มีน้ำ จ้ะ อืม
แต่ภาษาเพิ่นใบ้ของเพิ่นทั้งเทื่อ <laughs> จั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้นะบ่ได้เปิด Google เบิ่งเด้
อืม
บ่ได้อ่านทาง Google ว่า ให้เฮาว่าหาตัวนี้อิหยัง
มีน้ำ มีน้ำหยังน้อน้ำเผือกหอม พี่ลุง มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อจ้า ขอกินข้าวกับพี่ลุงให้แล้วก่อนจ้า เดี๋ยวเว้าไปเว้ามาหลายมันสิยาวเกินไป <laughs> มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะสำหรับติดตามฝากกดติดตามสาวหมอนในนอร์เวย์ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะกดติดตามสาวหมอนด้วยจ้า
ฝากพี่ลุงไว้นำด้วยจ้า เพื่อเพิ่นเปิดช่อง <laughs> รอบต่อไป
<laughs> บ่
พี่ลุงเพิ่นนิสัยดี
บ่เปิดดอกจ้า สิมาเล่นช่องนี่ละจ้า <laughs>
<laughs> โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ไปละค่ะ